เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ผันตัวมาลงทำธุรกิจอีกคนแล้วล่ะค่ะสำหรับหญิงลี ศรีจุมพลนะคะหรือว่าหญิงลีธิดารัตน์นักร้องลูกทุ่งสาวหมอลำซิ่งเจ้าของเพลงฮิตคาเฟอีนที่ล่าสุดนะคะได้ฤกษ์ดีของวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาจัดงานเปิดตัวบริษัท ไอ โอ Digital Technology จำกัด ผู้จำหน่าย แอล อี ดี Display ครบวงจรอย่างเป็นทางการ ซึ่งในธุรกิจนี้นะคะได้ร่วมหุ้นกับเพื่อนชายคนสนิทนอกวงการอย่างคุณต้น กรรมการบริษัท ไอ โอ Digital Technology จำกัด นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงนะคะที่พร้อมการันตีความมืออาชีพในการออกแบบแล้วก็ติดตั้งสื่อประชาสัมพันธ์ดิจิทัลแบรนด์ iOS ด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์นะคะติดตั้งจอ แอล อี ดี มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางเมตร และดิจิทัลไซเนจนะคะมากกว่า หนึ่งพัน เครื่อง ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มเทคโนโลยีดิจิทัลที่ล้ำสมัยก้าวทันยุคโลกดิจิทัลนั่นเองค่ะ
นะครับแล้วก็สื่อทุกๆช่องนะครับที่มาร่วมยินดีในงานเปิดตัวออฟฟิศใหม่ของเรานะครับโชว์รูมที่ตึกลันลากรุ๊ปแห่งนี้นะครับก็ทางผมก็ยินดีมากที่จริงๆอะร่วมงานกันมาสักพักแล้วแต่วันนี้ถือเป็นโอกาสดีที่ได้มาเปิดนะครับเปิดตัวแล้วก็ทำกิจกรรมในวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับผมจริงๆธุรกิจของเราคือกลุ่ม แอล อี ดี แล้วก็พวก digital signage นะครับก็คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับภาพสื่อต่างๆที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็น media ออฟไลน์ออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็พวกจอใช่ครับ
ค่ะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวให้ทางพี่ลิมอธิบายคร่าวๆก็คือจะมี
ค่ะ
เรียนเชิญเลย
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ทางคุณต้นจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับจอก็คือเป็นพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับแต่ว่าของทางผมเนี่ยจะดูแลเรื่องซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็ทางผมเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ตัวระบบ digital signage เนี่ยมันฉลาดมากกว่าของที่ในตลาดทั่วไปด้วยนะครับก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีมีฟังก์ชันการทำงานที่ advance ขึ้นนะครับก็จะทำให้ลูกค้าทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
เอ่อก็อาจจะโชคชะตาขีดเส้นมาให้พวกเราได้ร่วมงานกันนะคะ เนื่องจากว่าคุณต้นน่ะคือทางคุณต้นแล้วก็ออฟฟิศ ไอ โอ เนี่ยจะเปิดออฟฟิศสักที่หนึ่งแล้วทีนี้เวลาที่พวกเรามาได้มีโอกาสสังสรรค์กันหรือว่ามาเจอกัน แล้วก็จะบอกหญิงก็จะบอกว่าตรงเนี้ยออฟฟิศเขาก็ถามข่าวเราหญิงบอกว่าออฟฟิศออฟฟิศฟิตเนสหญิงปิดไว้นานแล้วมีฟิตเนสเต็มเลย ถ้าเธอจะมาใช้ตึกก็มาสิหญิงจะได้เอาฟิตเนสกลับรีสอร์ทนะคะ แล้วคุณต้นก็เข้ามาดูกับ partner กับหุ้นส่วนแล้วเขาก็พอใจเลย เพราะว่าจุดยุทธศาสตร์ของการเดินทาง
ครับ
ตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนก็สะดวก
ครับ
ใครไปมาก็สะดวก แล้วก็ตึกของเราสามารถที่จะ เป็นออฟฟิศรองรับลูกค้าเพื่อสร้างความมั่นใจได้นะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถบรรจุวัสดุมากมายได้นะคะในจำนวนหลายชั้นที่สามารถใช้งานได้เยอะๆ
ครับ ครับ
แล้วก็หญิงก็รู้สึกว่าความมั่นคงของบอสต้นอ่ะเขาสร้างมาจากความลำบากของเขาแล้วณวันหนึ่งที่เขาให้โอกาสให้หุ้นหญิง ให้หญิงได้มีส่วนร่วมในการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ใช้ตึกตรงนี้ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค งั้นถ้ามั่นใจหญิงลีหญิงลีก็จะร่วมด้วย แล้วก็หญิงก็มีความรู้สึกอุ่นใจและ ตึกหญิงมีชีวิตขึ้นมาแล้วค่ะตั้งแต่ที่ปิดไปนานอ่ะหญิงดีใจอะค่ะ
ครับ ครับ จริงๆจริงๆเหตุผลนะครับที่เลือกอ่าร่วมทำธุรกิจกับหญิงลีไม่ใช่แค่ว่ามีตึกหรือทำอะไรเนี่ยหลักๆก็คือเขาเป็นนักธุรกิจที่เก่งมากนะครับเปรียบเทียบก็คือเป็นเพื่อนกันเห็นตั้งแต่การเติบโตตั้งแต่ศิลปินดังใช่ไหมครับจนเริ่มทำธุรกิจทำรีสอร์ทจนวันหนึ่งอ่าเรามีศักยภาพที่เราจะไปด้วยกันได้แล้วคือจุดหมายที่ทำด้วยกันเพื่อให้มันเติบโตยิ่งขึ้นไปนะครับเกื้อกูลเกื้อหนุนกันครับ
เออหญิงลีก็ไม่ได้คาดหวังมาก แต่ว่าหญิงมีความเชื่อมั่นศักยภาพของทางผู้บริหาร ที่เขามีการบริการเดิมอยู่แล้วนะคะ หญิงก็รู้สึกว่าก็ได้อานิสงส์จากพี่ๆนี่แหละนะคะ <laughs> ที่จะได้อาศัยในส่วนของ part ธุรกิจต่อไปนะคะ เพราะว่าอย่างพี่ๆเห็นด้านหลังก็จะเป็นจอโค้งที่หญิงไม่เคยเห็น เอ้ามันโค้งได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเอออย่างจอวงกลมหรือหลากหลายอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทางบริษัท ไอ โอ สามารถผลิตแล้วก็ service ได้อย่างรวดเร็ว คือบริการหลังการขายที่ดีที่เป็นจุดแข็งของบอสต้นนะต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ให้เกียรติมาในวันนี้ ถ้าหากว่าใครท่านใดที่ได้เห็นนะคะว่าหญิงลีได้ร่วมหุ้นกับบอสต้นในส่วนของธุรกิจบริษัท ไอ โอ Digital ผลิตจอ แอล อี ดี
ค่ะ
รับติดตั้งทั่วประเทศก็ฝากนะคะ ติดต่อหญิงลีหรือว่าติดต่อทางบริษัท ไอ โอ Digital ก็ได้
ครับ
นะคะ ติดตั้งจอทั้งภายนอกทั้งภายใน
อืม
ครับ
นะคะ แล้วก็ตามมุมตามจุดต่างๆ ซึ่งมากมายมาก หญิงลีอาจจะอธิบายไม่หมดมันเยอะรายละเอียดนะคะ
ครับ
ให้โทรมาเลย
ให้โทรมาที่เบอร์ไหนอ่ะ เบอร์เบอร์หญิงลีก็ได้
inbox หาหญิงลีก็ได้อะ
เบอร์หญิงลีก็ได้ค่ะ เบอร์ไหนก็ได้ เบอร์
ครับ
บริษัท ไอ โอ Digital ก็ได้เลยนะคะ หรือว่าฝากพี่ๆขึ้นเบอร์ทางบริษัท ไอโอ
ครับ
ด้วยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ครับก็ถ้าช่องทางในการติดต่อง่ายสุดนะครับ search ว่า ไอ โอ Digitech นะครับหรือว่า ไอ โอ Digital Technology ก็ได้
เจอเลย
หรือ ไอ โอ หญิงลีก็ได้ครับก็จะพบขึ้นมาในสื่อ
ที่สำคัญยังจะบอกว่าราคาบริษัทนี้เบาค่ะสินค้าดี
เออมันเลิศ
สินค้าดีแต่ราคาเบาไทยบ้านคุยกันได้เลยค่ะ
ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจ แอล อี ดี Display นะคะธุรกิจใหม่ของหญิงลีสามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของ ไอ โอ ดิจิเทค ดอท คอม ได้เลยนะคะ